สวัสดีครับททบห้าและ เอส พี นะครับนำชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลลีกไทยลีกนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับสัปดาห์นี้เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาลนะครับไปกันที่แพทสเตเดียมครับติดตามชมเกมคู่ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี พบกับสมุทรปราการซิตี้นะครับ
การท่าเรือครับวันนี้มีโค้ชแขกครับวิรยุทธ์ บินอับดุลเลาะห์มานะครับเป็นเฮดโค้ชนะครับรักษาการชั่วคราวแทนที่ของโค้ชอู๊ดนะครับสราวุฒิพันธ์ที่ลาออกจากตำแหน่งไปนะครับวันนี้ตัวจริงของการท่าเรือนะครับผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภานะครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับกองหลังมีเควินดีรมดำธนบุญแกษารัตน์อดิศรพรหมรักษ์นะครับแล้วก็ฟิลิปโรเลอร์
ออกมาทางซ้ายครับบดินทร์บดินทร์เจอชยาวัฒน์บดินทร์ให้สรรเสริญต่อมาแล้วก็กดลูกนี้โตบอลชนเสาครับ เกือบ หนึ่งศูนย์ ครับของเนลสันโบนิยาครับ
ล็อกแล้วก็หาจังหวะยิง อาจจะโดนปลายมือของปฏิวัติครับ
คือปัดไปแล้วบอลไปชนเสานะครับลูกนี้
ดูครับ ปลายมือจริงๆครับ
สุพนันท์ครับทุ่มมาอ้าวมาไปชะงัก แล้วยังได้อยู่นะครับชยาวัฒน์แทงมาลูกนี้อ้าวบอลไปติดขาตัวเองครับซาเมลโรซาอ้าวยังได้อยู่โอกาสของชยวัฒน์หลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวแล้วก็จิงลูกนี้เรียบร้อยครับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับโอ้โห แม่ ใจเย็นจริงๆครับกว่าจะยิงช็อตนี้ครับล็อกหลบผู้เล่นการท่าเรือสองคนครับก็ยิงสวนวรุษศรีสุภาเข้าประตูไปครับ
อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าจังหวะนี้เพราะว่าผู้เล่นของการท่าเรือเนี่ย ไปประท้วงอยู่นะครับ บอลจากกลางสนามมานะครับ โรซ่าเนี่ยจับไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าไปปั๊มมาได้แล้ว บอลสุดท้ายชัยวัฒน์ไหลให้กับชัยวัฒน์ครับล็อกหนึ่ง หลังหักเลยครับผู้เล่นของการท่าเรือ ถือว่าใจเย็นมากนะครับจังหวะแรกเนี่ยยิงได้ยังไม่ยิงครับ ล็อกหลบการนลินแล้วก็อดิศรก็หลงไปด้วยครับรวมถึงผู้รักษาประตูครับก็คือวรวุฒิครับ
แต่ก็ ยังไม่เห็นว่าผู้เล่นของการท่าเรือดิ ประท้วงช็อตไหนนะครับเพราะช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนสุพนันท์ดึงดึงช้าไปนะครับ คือกว่าจะทุ่มใช้เวลานานผู้ตัดสินก็เลยเป่าและสุพนันท์ดันทุ่มมาจังหวะเป่าพอดี นักเตะท่าเรือก็เหมือนมีชะงักไปนิดนึงนะครับ
ก็ให้เป็นประตูไปแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครับนี่ครับย้อนไปดู
เนี่ยครับตรงเนี้ย เหมือนไปหยุดเล่นกันครับโบนิยาโบนิยาไหลคืนมาซัวเรสเอาขวาโล่งๆไหลมาลูกนี้ปกรณ์ดึงเข้าซ้ายแล้วจิ้งโอ้โห ตายตอนจบครับลูกที่ยิงซ้ายนี่หลุดไปเหลือเชื่อเลยครับ
นี่ครับบอลมาจากทางด้านซ้ายครับโซเรสเห็นปกรณ์ว่างไม่ล้ำหน้านะครับไหลมาล็อกเข้าซ้ายแต่มันเป็นข้างไม่ถนัดครับ
เลือกให้ตัวใกล้ก่อนครับสุพนันท์ สุพนันเปิดมาลูกนี้ได้โขกโอ้โหบอลชนขาแล้วโอ้โหเกือบไปจะยิงอีกทีนึงโดนขวางแล้วซัดด้วยซ้ายฟาวไปก่อนแล้วครับ
โรซ่าวิ่งสอดมาโอ้โหตรงนั้นเนี่ย ประกรณ์ไม่ทันแล้วนะครับถ้าสองลูกเข้าไปนี่เหนื่อยแล้วครับการท่าเรือ ดูครับ
ทางปกรณ์แล้วก็เควิน ข้ามหลอกไปครับเควินเป็นปกรณ์ครับยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคาน แล้วมาเข้าเควินยิงพักอกยิงเบาเกินไปครับ โอ้วันนี้ หนึ่งเสาหนึ่งคานแล้วครับโอกาสของการท่าเรือครับ
ดูครับ ฟรีคิกของปกรณ์ปั่นเข้ามาแล้วโอ้โห
เกือบสามเหลี่ยมเลยนะเนี่ยดูดิครับ โอ้โหชนเสาครับชนเสา
โอ้โหชนเสาครับ นี่ครับอินเกรโซ แล้ว
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับเกที่แพสสเตเดียมนะครับจบการแข่งขัน สี่สิบห้า นาทีแรกครับจะโดนสวนนะครับบอนดี้โรซ่า กิตติพงศ์ เปิดมาลูกนี้เบียดกันไปแล้วอย่างดีครับเกี่ยวได้ อ้าวแล้วพลาดครับจังหวะบดินทร์บอลเปิดมาแล้วแปะเรียบร้อยครับโอ้โห บดินทร์ผาลาพลาดครับเป็นชัยวัฒน์บุราณครับชาร์จลูกนี้จากการเปิดของชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ
โอ้โหสองต่อศูนย์ครับ
วันนี้หนึ่งยิงหนึ่งจ่ายเลยครับกับตันทีมชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ลูกเดียวก็ต้องชมความขยันครับบอลเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรครับดูครับไปบีบจนบดินทร์พลาดครับ และตรงนั้นโอ้โหพอดีครับ ธนบูรณ์อดิศรก็ไม่ทันนะครับ คือก็ไม่คิดว่าบดินทร์ผาลาจะพลาดด้วยแหละครับ
คือพยายามจะคืนหลังมาให้วรวุฒินะครับเสียดายบอลนะครับ
โซเลสอ้าวมีสะบัดแขนหน่อยครับนพพลร่วงไปผู้สิทธิ์ไม่ว่าอะไร โอ้ยขอไปดูเองด้วยครับอาแล้วครับจะเดือดร้อนแล้วครับการท่าเรือครับ
อืม นี่กำลังเช็คอย่างละเอียดเลยครับดูครับโอ้โห พอยิ่งดูซ้ำๆเข้าไปเนี่ย แล้วเดินมาอย่างนี้ครับ
เรียบร้อยสิครับเนี่ยครับรอดยากครับเพราะว่าหลักฐาน คือดูจังหวะแขนของเซโกโซเลสด้วยนะครับ โรเลอร์เปิดย้อยๆมาเสาสองได้โค้งด้วยลูกนี้โอ้โหปัดได้ปลายมือครับ ลูกมงย้อนเสาแรกของนุรุนศรียันเกมครับเกือบตีไข่แตกได้สำเร็จครับ
คนที่ตัวเล็กที่สุดครับในกรอบเขตโทษได้โขกครับโอ้โหแล้วหม่งดีด้วยนะครับ
เศรษฐวุฒิครับเจอกับธนบูรณ์เศรษฐวุฒิเอาไปต่อครับเศรษฐวุฒิอ่านะครับตรงกลางมีตัวเศรษฐวุฒิมองแล้วไหลมาโลซ่าจริงลูกนี้ติดเซฟโอ้โห เกือบเป็น สามศูนย์ ครับ อ้าวแล้วพลาดกันอีกแล้วครับ พลาดกันอีกแล้วดูเทิร์นมาครับยูโตโอโนะยังได้อยู่โอ้โหนอนเล่นครับ <laughs> ผู้ตัดสินก็ไม่เป่าฟาวล์นะครับ
มีจังหวะเช็คใบแดงครับ
อืมเดี๋ยวต้องดูครับมีจังหวะไหนครับช่วงท้ายเกมครับ อือหื
โอ้
ออดิศร
ย
ไปยันใส่ชาตรีนะครับ โอ้ยแม่
อืม
ถ้าดูโอ้
โอ้โห
ดูถ้าดูแป๊บเดียวนี่เรียบร้อยแล้วครับ อ่าครับผู้ตัดสินอีกหนึ่งแดงหรือเปล่า เรียกมาแล้วครับถ้าแบบนี้ก็ game over ครับ
อื้อหือ
อีกหนึ่งแดงของการท่าเรือครับ อือหืออดิศรพรหมรัตน์ครับ ที่น่าสนใจก็คือวันนี้สองใบแดงทั้งอดิศรทั้งโซเลส คือใบแดงที่สองของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ทั้งคู่เลยนะครับสุพนันท์ครับทุ่มมา ให้กับชาตรี ยกมาลูกนี้ได้ซัด
อืม
ไปเข้าข้างตะข่ายครับ ชาตรีรัตนวงศ์นะครับกองหน้าสำรองลงมานี่ก็มีโอกาสหลายครั้งนะครับทางสมุทรปราการซิตี้ แล้วทดมาห้านาทีครับผู้ตัดสิน คุณนพเดชเมืองงามนะครับเป่าจบการแข่งขันเก้าสิบนาทีที่แพสสเตเดียมครับ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับแพ้ให้กับ สมุทรปราการซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสองครับ